สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อตุ้ยตานมาเน่าครับ
บ้าวบอยดินที่อีสานสวัสดีครับ
มือนี่บ่าวโบ <laughs> มือนี่บ่าวดินกับบ่าวโตบ่าวบอยครับมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับ เป็นเสาร์ของวันที่สิบหกครับมือสุกดีเด้อครับพี่น้องมือนี่มาแต่เสาร์ครับหมู่ว่าสิได้บ่นะครับชาวบ้านก็มากันหาหลายนะครับบ่าวดินสวัสดีแม่ๆทางลาวเด้อครับเอ้ยไอ้ซะยิ่งพ่อแม่ที่อยู่ทางต่างแดนแม่ เอฟ ซี ทางบ้านครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้หน่อไม้บ่ครับ สวัสดีครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ
อ่าครับ ป้ามาพี่น้องเขาป่าเขาดงครับ สามบ่าวเถา <laughs> ป้าพ่อแม่พี่น้อง หาหน่อไม้ เหี่ยวครับมือนี่ ว่าสิได้บ่ครับพี่น้องผม เอาบักข้อคือโลดหลายเถอะเนาะ วันนี้จะได้ไหมเอ่ย เอฟซี ตื่นแล้วบ่เนาะครับลูกหนึ่งเขา กินข้าวเช้ากับหยังเนาะครับ เบาหญิงกับเบาบอยเบาโตบ่ทันได้กินฮอดเขาครับ บอกคุณยายทองว่าคุณยายทองไปหาหน่อไม้กันเด้อจ้ามันหมานจ้าเพิ่นว่า เอากอหน่อไม้นะพี่น้องครับ โอ้ยให้ลูกมันหมานเด้อปู่ย่าตายายเด้อ ไปปลาหน่อไม้พี่น้องผม ปาด กอนี่แม่แม่ เอฟ ซี ครับคุณโอ้ย แดงจึงคืงอยู่ท้องๆคุณครับ ปาด สวยงามตามทองเรืองเลยครับ สามหนอเหี่ยวครับแม่แม่ครับ
งามขนาดครับ เดี๋ยวจะแค่ละกอมาครับพี่น้องเสียมบ่ได้มาเลย
นอเผาเด้อพี่น้องนอเผานอหนึ่งแกงก็ได้เผาก็ได้หนึ่งก็ได้ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นอน คุณนะ หมอบอกไงเลยครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ แดงองค์ตรงครับ นี่นะพี่น้องตัวน้อยใหญ่ๆครับ โอ้ย หอมแมงแข้งในกอน้ำใหม่ครับ โอ้ยเป็นตะโปนแสบครับพี่น้อง นะครับ เอาลงมาแล้วก็คอนพี่น้อง คอน ครับผม ไปงานต่อครับ กอนี่พี่น้องครับ แดงองค์ตรงเต็มกอเลยครับพี่น้อง พุ่นนะ พุ่น พุ่น ขึ้นเต็มกอเลยครับ โอ้สวยๆเลยครับ เอาได้ครับพี่น้อง หนึ่งหน่อแล้วครับ สองหน่อแล้วครับ สามแล้วครับ อือนี่นะ นี่นะครับ เอาดินจะเอาได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ คนไหน โอ้ สวยๆเลยครับ ขอบคุณน้องชินานะครับคนสวยนะครับสั่งหน่อไม้นะครับ โทรมาสั่งบาวดินอยู่ในป่าพี่ละครับโอ้ก่อนนี่เดี๋ยวหาหนอครับ ครับผม หน่อไม้ไรงามเลยครับเอ้ยหน่อไม้ไฟป่าสวยๆเลยครับ เอาไปเผาไปหมงครับ มื้อนี้บ่เดียว อ๋อ เขามาคือเก่าครับได้แก้วมังกรมาหน่วยหนึ่งครับ นี่ครับแก้วมังกร อ้าวบักแอปเปิลหน่วยนี่มันเน่าแล้วตัวนี้ โอ้ย แอปเปิลหน่วยนี่เน่าแล้วพี่น้อง กินบ่ได้แล้ว ได้แก้วมังกรมาพอได้กินครับ ให้ดูน้ำกันคุณบ่าวบอยกำลังหยุมอยู่ครับ กำลังเอาหน่อไม้อยู่ฝั่งคุณกับบ่าวโตครับ ย่างไป เสียงแดดเนี่ยมาเสาพี่น้องเออ สองหน่วยตา เขาป่าเขาดงแล้วครับ ครับยินแต่เสียงครับ นาพัดครับ
จ้า
นาพัดคนสวย เดี๋ยวก็หอดฤดูมันแซงแหละครับ
มาสวยๆไม่ได้มา
<laughs> มาที่สวย
มาสวยๆ
ได้กระสอบมาใส่ครับ
แต่แหนง
โอ้ครับเอาไปเฮ็ดน้ำใหม่สม
อืม
ครับผม
นักเรียนมาไปโรงเรียนก็เลยมา
ครับ
มือยาน้ำนักเรียน
แต่ทีมงานขุดมันแซงครับ
จ้า
ครับผม กำลังติดไปจุดอื่นนะ
ครับบริหารก่อน
บริหารเอวอ่ะ
สัญญาณคนมาเท่า
บ่เต็ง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  ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
ครับ
บ่าวดินมาอีกฝั่งหนึ่ง บ่าวดินไหวแก้วมังกรมาหน่อยหนึ่งบ่าวดินจะเอาถวาย เอาถวยปูญาเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับปลาแถวนี้เครื่องหนึ่งครับ นี่ ปูญาเอ้ยลูกหลานมาหาหน่อใหม่ไก่มันหมานเด้อลูกเอาแก้วมังกรให้ ถวยให้เด้อให้มันหมานครับ ยางมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งแรกก็ได้แน่อยู่ครับ
มีมีดตัวนี้
แล้วก็บ่ทันหลายครับ
โอ้ย บ่มีดสิเพชร บอกว่ามี
นอนแล้วครับพี่น้อง ฤดูการหานอฤดูการหา ขึ้นเหี่ยวก็ หาไปตามฤดูเพิ่นครับ ช่วงนอนนั่งดินกะช่วงนอนนั่งดินครับ แม่แม่ เอฟ ซี มาหาหน่อใหม่น้ำบาวดินด้วยครับ เอาได้บ่ล่ะพี่น้องนอนนี่ครับ มันคืออยู่ในกลางแก่ครับ กลางคอพี่ครับนี่ ลงใสแล้วบ้านี่ ว่าสิเอาได้แต่ละนอครับน้ำ ครับ หอมแมงแข้งเด้บ้านี่ หอมแมงแคงจังเลยครับ สัตว์โดงลงฟังผลบ้านนี่ โอ้ ตอนนี้ได้สองนอพี่น้อง สองนอครับ ครับ บ่องเพื่อนเอากระเฮ็ด น้ำไม่สมได้ครับ น้ำไม่สมน้ำไม่หนึ่งได้ครับ นอผลครับเห็นแต่ปลายครับพี่น้องครับ ขาดแล้วขาดแล้ว โอ้ น้ำหลายครับ โอ้ย คุณน่ะ หน่อสวยๆเลยครับ งามเลยครับ โอ้พี่น้องนึงพี่น้อง เกี่ยวได้บ่น้อครับ ตุ้งแสงตุ้งแสง ถ้ามีมดแดงสมในแลนหาเบาตาโหลดได้ครับน่า มดแดงก็แข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแสงตุ้งแสง เฮ้ย ยากำลังออกฤทธิ์ครับ เบาดินหมดเขามาพอหั่งมิมครับ น่า หั่งมิมในกอไผ่ครับ เบาดินก็บ่เอาเพิ่นดอกครับให้เพิ่นเฮ็ดหั่ง ให้เพิ่นได้เฮ็ดน้ำหวานออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์ต่อไปครับ แม่พอดีหนึ่งครับ พอดีหนึ่งครับ ก็เอาก็เอา จึงเลือกเจอกล้วยเธอขามเขา สาวนางเอ้ยสื่อสางมากคี สื่อมัดมีหรือสื่อมัดไม้ ชุบวับ <laughs> หนทางไปหนทางมาพี โอ้ตอนนี้เดี๋ยวหาหกนอผลครับ มาอีเอ็มแลนแซแลมซ้ำ กล้วยเขาค้ำแล้วเป็นกล้วยเขาตู่เขาหนึ่งตู่เขาหนึ่งอย่าซอย ลมว่อยว่อยกับเมียบ้านเก่า โอ้หนาม ตัว พุ่นนะ งอบอกไงเลยครับพี่น้องครับ เอาลงมาเขากลับมา ตัดใส่ยามครับ บ่องเฮาบ่องอ่อนๆก็เอาไว้นะครับ สวยงามครับ เนื้อหลายๆเนื้อแน่นๆครับผม โอ้ย เศร้างาบงาบพี่น้องนี่บ้องพี่น้องก็ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ ต้มจิ้มแจ่วก็แซ่บอ่อนดีครับ หน้าไม่ได้พี่น้องเอ้ย จกหาหน้ามันครับมาที่นี่ อ่าไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ย โอ้ย เอวส่งเบิดละพี่น้อง โอ้ มีน้องหนึ่งครับพี่น้องครับ วับนี่ หน่อสวยๆเลยครับ เอาได้พ่อน้องพี่น้องห่อนี่ครับ ครับ ครับผมบ่าวดินกำลังยางออกไปรอบ่าวโตกับบ่าวบอยครับ บ่าวดินยางมาทางพี่ครับไปคนละจุดครับ แดดละพี่น้องเมื่อนี้แดดคัก แดดแห้งครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปพอกันที่รถครับ ผมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินบ่าวโตบ่าวบอยครับบ่าวบอยกลับมีแพ็คหน่อไม้ก่อนละครับ หน่อไม้เหี่ยวสวยๆเลยครับ หน่อใหญ่หน่อหน่อยนอนเอาไปหนึ่งไปเผาครับแกงก็ได้ครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ เนื้อดีครับบ่บ่เปื่อยครับผม สิพากันกลับละครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตก็สิกลับละครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับทุกๆภาคทุกๆจังหวัดนะครับที่เขามาให้แรงจิตแรงใจนะครับบ่าวดินห้อยดินอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมกอีสานพาเลาะครับบ่าวดินขอบคุณน้ำจิตน้ำใจขอบคุณสิ่งของจากแม่แม่
ครับผม
เอฟ ซี จากพี่จากน้องนะครับขอบคุณจากใจครับให้พี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับ